อำเภอเทพารักษ์จังหวัดนครราชสีมาคุณผู้ชมดูจากภาพนี้ฮะ
ด้วยเป็นวายเป็นควายตัวเมียนะกลัวมากพากันหาที่หลบกลัวว่าบ้านจะถล่มลงมาทับกลาง
ต้นคาดว่าน่าจะมาจาก
มีลูกเห็บตกหนักมากที่ต้อนฝูงควายออกไปหากิน
ห่างออกไปหนึ่งกิโลเมตรก็ขณะนี้ทางอำเภอก็ขอความร่วมมือ
ปัจจุบัน การเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติที่มีความรุนแรงและมีความถี่ในการเกิดมากขึ้นทำให้รัฐบาลจำเป็นต้องเตรียมความพร้อมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาด้านสาธารณภัย กองทัพอากาศได้จัดตั้งศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพอากาศขึ้นเพื่อรองรับภารกิจการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติ ซึ่งเป็นไปตามนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเพื่อสนับสนุนรัฐบาลในการจัดตั้งและพัฒนาระบบการเตรียมความพร้อมในระดับชาติภายใต้ศักยภาพของกองทัพที่มีอยู่ และสอดรับกับแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ ด้วยการสนับสนุนกำลังพล ยุทโธปกรณ์และเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆให้แก่ส่วนราชการและพลเรือนในการแก้ไขปัญหาสาธารณภัย ไม่ว่าจะเป็นภัยที่เกิดจากธรรมชาติหรือเกิดจากการกระทำของมนุษย์ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพอากาศ มีแนวทางการปฏิบัติคือ ต้องมีความพร้อมปฏิบัติภารกิจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครอบคลุมทั่วประเทศ โดยมีหน่วยงานของกองทัพอากาศนอกที่ตั้งดอนเมืองได้แก่โรงเรียนการบิน และกองบิน จัดตั้งศูนย์บรรเทาสาธารณภัยของหน่วย เพื่อให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้วยทรัพยากรและขีดความสามารถของหน่วย โดยมีภาวะสุดท้ายที่ต้องการคือ กองทัพอากาศสามารถใช้ขีดความสามารถของกำลังทางอากาศในการช่วยเหลือประชาชนและบรรเทาความเดือดร้อนตลอดจนลดความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สินของภาครัฐ ภาคเอกชนและประชาชนจากสาธารณภัย ด้วยความรวดเร็วทันเวลาและปลอดภัย ปัจจุบันภารกิจของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพอากาศ มีหน้าที่วางแผนสั่งการอำนวยการประสานงานควบคุมและกำกับดูแล การปฏิบัติในขอบเขตของภารกิจการเตรียมการป้องกัน การบรรเทาสาธารณภัยการฟื้นฟูการช่วยเหลือประชาชนและการพัฒนาประเทศตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย รวมทั้งกำกับดูแลการปฏิบัติของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยของหน่วยกองทัพอากาศนอกที่ตั้งดอนเมือง ตลอดจนเป็นศูนย์กลางในการรับบริจาคเงินและสิ่งของเพื่อการช่วยเหลือผู้ประสบภัย โดยมีผู้บัญชาการทหารอากาศเป็นผู้บัญชาการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพอากาศ มีการจัดโครงสร้างส่วนงานเพื่อดูแลรับผิดชอบดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง สำนักงานช่วยเหลือและบรรเทาสาธารณภัย รับผิดชอบสายงานช่วยเหลือบรรเทาสาธารณภัย รวมถึงงานฟื้นฟูผู้ประสบภัย คณะทำงานประกอบด้วย คณะทำงานบรรเทาสาธารณภัย คณะทำงานฝนหลวงและควบคุมไฟป่า และคณะทำงานฟื้นฟูผู้ประสบภัย สอง สำนักงานป้องกันและเผชิญเหตุภัยพิบัติ รับผิดชอบสายงานป้องกันและเผชิญเหตุภัยพิบัติ ทั้งภายในเขตฐานทัพอากาศกรุงเทพมหานคร และปริมณฑล รวมทั้งหน่วยกองทัพอากาศนอกที่ตั้งดอนเมือง สาม สำนักงานประสานการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย รับผิดชอบการประสานงาน อำนวยการด้านงานธุรการ งบประมาณ กำลังพล และการส่งกำลังบำรุง ในการดำเนินงานของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพอากาศ ติดตามสถานการณ์ และแจ้งเตือนเหตุการณ์ภัยพิบัติ สำหรับการสนธิกำลัง และการใช้ขีดความสามารถของกำลังทางอากาศ ในภารกิจการช่วยเหลือบรรเทาภัยพิบัตินั้น กองทัพอากาศได้กำหนดขีดความสามารถการปฏิบัติภารกิจ ในหลักนิยมกองทัพอากาศ ที่มุ่งเน้นใช้คุณลักษณะของกำลังทางอากาศให้เกิดประโยชน์สูงสุด คือ ความเร็ว ความอ่อนตัว พิสัยบิน และความแม่นยำ โดยกำหนดภารกิจที่สามารถปฏิบัติได้อย่างเหมาะสมกับสาธารณภัย และมีการประกอบกำลังได้แก่ การบินลาดตระเวนทางอากาศ การส่งข้อมูลด้วยภาพวิดีโอดาวลิงก์ การค้นหาและช่วยชีวิต การบินลำเลียงทางอากาศ การบินกระจายเสียง การบินควบคุมไฟป่า การบินสลายหมอกควัน ศูนย์สื่อสารสั่งการในอากาศ และการบริการทางการแพทย์ ซึ่งประกอบด้วย ชุดโรงพยาบาลสนามเคลื่อนที่ ชุดศัลยกรรมเคลื่อนที่ ชุดปฐมพยาบาล ชุดรักษาพยาบาลเฉพาะกิจ ชุดลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศ และชุดส่งกลับทางอากาศส่วนหน้า นอกจากนี้ กองทัพอากาศ ปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยที่เกี่ยวข้องในการช่วยเหลือและบรรเทาสาธารณภัยทางภาครัฐและเอกชน โดยใช้ข่ายการติดต่อสื่อสารกองทัพอากาศเป็นข่ายหลัก ข่ายติดต่อสื่อสารของกองบัญชาการกองทัพไทยและเหล่าทัพอื่นเป็นข่ายรอง ส่วนข่ายติดต่อสื่อสารอื่นๆในภาครัฐและเอกชนเป็นข่ายเสริม กองทัพอากาศ ตระหนักถึงความรับผิดชอบที่มีต่อสังคมและประเทศชาติ ด้วยปณิธานมุ่งมั่นที่จะมีส่วนร่วมช่วยเหลือและบรรเทาภัยให้พี่น้องประชาชนยามเกิดภัยพิบัติตามขีดความสามารถสูงสุดที่มีอยู่ และทำงานแบบบูรณาการร่วมกับหน่วยงานทางภาครัฐและเอกชน เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาอย่างดียิ่ง ไม่ว่าภัยพิบัติจะเกิดขึ้นที่ใด และมีความรุนแรงขนาดไหน กองทัพอากาศพร้อมเสมอที่จะช่วยเหลือและยืนเคียงข้างกับพี่น้องประชาชนไทยตลอดไป